เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะที่เล่น The Dread ไปก็คนขอเจ้าตัว The Singularity มาเยอะนะครับ ว่าทำไมไม่ค่อยเห็นก็คือเอาจริงตัวมันเป็นตัวที่เก่งนะครับ แต่ว่ามันต้องคิดเยอะเล่นแล้วมันต้องคิดเยอะมันไม่ได้เล่นยากนะ มันยากไหมวะมันก็อาจจะยากมันเล่นมันใช้คำว่าเล่นมันตัวมันเล่นยุ่งยากดีกว่าครับตัวมันเก่งไหมผมว่ามันเก่งนะแต่ว่ามันเล่นยุ่งยากแล้วมันก็เล่นไม่ค่อยสนุกความรู้สึกมันไม่ค่อยสนุกเหมือนตอนแรกๆที่มันมาคือมันค่อนข้างจะยุ่งยากนั่นแหละเลยคนเลยมันไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นตัวมันตัวมันก็คือแบบจะต้องยิงไอตัวกล้องวงจรอ่ะเรียกว่ากล้องวงจรแล้วกันไปติดตาม map นะครับแล้วก็ต้องยิงไอตัว ก้อนกลมๆใส่หลังเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวใครที่ไม่เคยผมจะไม่รีวิวละเอียดนะพวกวิธีการเล่นหรือพลังเบื้องต้นก็ไปดูจากคลิปเก่าๆเอาละกันนะครับส่วน add-on ที่ผมใส่ไปจะเป็นถุงมือเบสบอลของเด็กนะครับระยะเวลา overclock ก็คือเวลาเวลาระยะเวลาที่เรา warp ไปแล้วเราไม่โดน stun หรือว่าแล้วก็ข้ามหน้าต่างไวอย่างเงี้ยจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับรูปถ่ายครอบครัวโซมานะครับอันนี้หลังจากที่เรา warp เสร็จนะครับเราจะวิ่งไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่ว่าระยะ overclock จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หักกับอันนี้ไปก็ก็คือระยะ overclock ของเราจะน้อยลงกว่าเดิมปกติเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาเอาไป combo กันนะครับส่วน perk ก็จะเป็นหัวหมูเพื่อถ่วงเกมนะครับแล้วก็อ้อมกอดความกลัวปกติกับตะขอหายนะก็นี่เอาไว้ถ่วงเกมนะครับส่วนอันเนี้ย ค่อนข้างจะดีนะครับกับ เจ้าตัว add-on นี้ผมเล่นอยู่ก่อนที่มัน ก่อนที่จะเปลี่ยนเมื่อก่อน add-on นี้เป็น add-on แดงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไอที่ warp แล้ววิ่งไวเนี่ยสองอันเนี้ยคือใช้ด้วยกันน่ะคือโหดมากๆนะครับเพราะว่า warp เสร็จปุ๊บถ้าเกิดสมมติเราได้ตีอ่ะแล้วเรา warp อะโอ้โหวิ่งไวเหมือนแมงมุมอะครับคือเราเจาะหลังเซอร์แล้วก็วิ่งไวแบบแมงมุมสองอะทุกคนเร็วมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้มันค่อนข้างจะเล่นยุ่งยากจริงๆอาจจะต้องแบบคิดเยอะหน่อยอ่ะส่วนตัวผมว่าตัวมันอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงครับคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันเล่นยากเล่นยุ่งยากด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมตอนนี้ตอนนี้วันนี้วันนี้อัดคลิปเร็วนะครับตีสี่ครึ่งก็อาจจะหาห้องไม่นานโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นประมาณไหนยังไงสำหรับเจ้าตัว Singularity กันนะครับโอเคไปอัดคลิปทุกวันโคตรเหนื่อยเลยทุกคน แบบผมอัดประมาณวันวันเป็นวันอะตอนเนี้ยเออคือแบบวันผมวันนึงผม stream เยอะด้วยแล้วก็มาอัดคลิปอีกแม่ง เหนื่อยอยู่นะไอคลิปอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่หรอกมันสิบนาทีสิบกว่านาทีแต่เวลาไอคลิปวิเคราะห์ไอเคียตรวจการบ้านเนี่ย เหนื่อยซัดอืม <laughs> โอเค มาครับผมจัตุรัสพินาศด่านนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับมาตัวนี้เนี่ยเราควรจะต้องวางกล้องไว้ก่อนเลยครับ หาจุดวางกล้องดีๆไว้ก่อนเลย นี่ นี่ปล่อยปะเรายิงปุ๊บแล้วเราก็ปล่อยครับ แล้วก็ warp เลย ตีหนึ่งทีอ่ะอย่างนี้ดีเลยครับถ้าเราได้ warp อีกทีนึงเราจะวิ่งไวมากนะทุกคนดู นี่คือไวสุดๆครับดูแมงมุมสิบแมงมุมสิบ ไม่ใช่แมงมุมสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แมงมุมสองเป็นไงเร็วไหมครับ คือถามว่าตัวมันเก่งไหมมันก็เก่งเอ่อใครที่ไม่เข้าใจความสามารถอาจต้องไปดูคลิปเก่าๆย้อนก่อนนะครับแต่คือนี่เลยครับคือตัวมันเก่งไหมเก่งครับเนี่ยแต่คือมันต้องยิงวางกงวางกล้อง control กล้องยิงนู่นนั่นนี่คือตัวมันค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรอะ get feel ไหมทุกคนคือคนมันก็เลยไม่เล่นครับถามว่าเล่นเก่งไหมเก่งสนุกไหมก็ แล้วแต่มุมมองคน เออ เนี่ย พอเรายิง slipstream เสร็จปุ๊บ ข้ามหน้าต่างก็ไวเห็นป่ะครับไม่โดน stun ด้วยนะ อ่าอย่างนี้โดนแล้วเพื่อนมึงซวยแน่ ปุ๊บเรา warp ต่อเลยครับแล้วเราไม่โดน stun ด้วยทุกคนดูนะ อ่าไม่พับเห็นป่ะคือถ้าเกิดเราเวลาเราอยู่สถานะ overclock อ่ะเราจะไม่โดน stun ครับเห็นไหมมันมันเก่งเก่งไหมเก่งใช่ไหมแต่ว่าคนก็ไม่เล่นอยู่ดีเพราะว่าตัวมันเล่นยุ่งยากครับตัวมันต้องยิง skill ไปก่อนแล้วก็บังคับกล้องเพื่อจะคือเราไม่สามารถยิงไอ้กลมๆละเข้าหลัง sur ได้เลยเข้าใจไหมทุกคนคือเราจะต้องยิง ไปบังคับกล้องก่อนคือแบบบางคนอาจจะงงอะไรอย่างเงี้ยเราคือมันต้องไปบังคับกล้องก่อน
Stop blathering. It's really annoying.
เนี่ยเราต้องยิงมาปุ๊บแล้วก็บังคับกล้องแล้วเราก็ถึงจะ ถึงจะ warp ใส่ sur อย่างเงี้ยได้ get ไหมมัน warp ใส่ sur เลยไม่ได้นะครับ เราเดินไวไง แล้วเดินไวไงแค่นั้นแล้วเดินไวต่อ ปุ๊บเนี่ยเราต้อง warp ใส่นี่ sur ก่อนมันถึงจะ warp ได้ get ไหม เนี่ยจุกยากครับถามว่าจุกยากไหม add-on นี้จุกยากนะใครที่อยากลองเล่นนะแต่ว่าอาจจะต้อง control ต้องไม่งงอ่ะเวลาจะยิงกล้องไปปุ๊บอ่ะคือเวลาเรายิงกล้องไปปุ๊บอะครับเราต้องพอเรากด control ไปเลือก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 ควบคุมกล้องอ่ะเราต้องหา sur เก่งๆ get ไหมเนี่ย เออเห็นไปข้างหน้าผมเห็นคนละ ผมเห็นคนละผมเห็นคนละเขาจะวิ่งทางไหน อ่ะนั่น ยิงเห็นปะยิงใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเขาติด slipstream เราแล้วมันคือไอ ไอที่เรียกว่าเรียกว่าก้อนกลมๆแล้วกันง่ายดีนะครับเรียกว่าก้อนกลมๆง่ายดีอ่ะมันยิงออกไม่เป็นไรครับเนี่ยเขายิงออกเขาพังออก อ่ะเขาฉีกไม่เป็นไรครับเดินไล่ก่อนได้ครับไม่ต้องรีบ ถึงเขาจะยังไม่ติด slipstream ไม่เป็นไรครับเขาฉีกเขาก็โดนหนึ่งทีฟรี ปึ๊บเดี๋ยวเราเข้ายิงใส่เขาก็ได้ครับอ่าไม่เป็นไรมุมไม่ค่อยดี อืมนิดเดียว เห็นป่ะโลกแล้วมันจุกยากครับเก่งไหมเก่งใช่แต่คนเล่นไหมไม่เล่นมันเล่นยุ่งยาก แล้วจะเล่นเล่นตัวแบบเล่น เล่นเล่นเล่นเวสเกอร์ดีกว่าแม่งพุ่งได้เลยอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะทุกคนเราจะมาเล่นตัวนี้ทำไมใช่ปะเล่นเวสเกอร์พุ่งเลยเล่น Demo ใช้ skill ง่ายๆแม่งก็เก่งเหมือนกันแบบไม่ต้องมานั่งเล่นตัวเนี้ยมันเสียเวลาครับมันแบบมันไม่ได้เชิงเสียเวลาเรามันเล่นยุ่งยากแบบคนมัน มัน มันเล่นยุ่งยากกว่าครับอืมสำหรับส่วนสำหรับส่วนตัวผมนะเนี่ยแต่ว่ามันคุม map ดีนะคุมโซนเครื่องดีแบบ เออดีอ่ะคือมันตัวมันเก่งอะครับอันนี้ไม่ค่อยดีจริงๆก่อน โอเคคนนี้ตายแล้วนะปล่อยเขาไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เกมได้เปรียบมากๆนะครับ เนี่ยติดละติดเราก็เล่นง่ายแล้วครับอ่ะไล่ ไล่ ไล่หลอกไฟ วาร์ปเอา ทื่อไม้ไวครับถึงแม้เขาจะเปก็ทื่อไม้ไวอยู่ดีเห็นปะ อ่ะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเห็นปะ วิ่งไวนะเพื่อนต้อง save เห็นไหม คือพับไม่พับเก่งไหมเห็นไหมมันเก่งใช่ไหมทุกคนแต่ว่าทุกคนก็จะงงว่าไอ้เหี้ยทำไม ทำไมคนเขาไม่เล่นกันวะ อ่ะไม่ได้ช่วยแล้วครับเราวิ่งไวมากดูทุกคน เออเห็นปะเนี่ย perk add-on ม่วงกับคอมกับ combo perk ของเอเลี่ยนเนี่ยเก่งมากๆครับ เก่งมากๆดูดิห้าเครื่องแล้วยังปั่นไม่ได้เลยเก่งมากๆครับเก่งไหมเก่งครับโซนเครื่องดีเก่งหมดแต่ว่ามันเล่นยุ่งยากอ่ะ คนเขาก็ไม่เล่นดีกว่าใช่ไหมล่ะตรงนี้เมื่อกี้มีคนนะ ไปไหนละ หายไปละคือถึงแม้เขาจะยิงยิงยิงไอ้หลังออกอ่ะแบบเอา อี เอ็ม พี มาแก้อ่ะเราก็ เราก็ยิงติดได้ใหม่ครับแป๊บเดียวง่ายนิดเดียวเลยอ่ะเจอละเขามาแอบอยู่ตรงนี้ หมับ คนนี้ยังไม่ติดนะไม่เป็นไรครับเขาน่าจะเทรดหรือเปล่า อ๋อไปไหนวะนะ ไม่หาไม้เหรอ ล้มนะเพื่อน แล้วมีพระเอกไงไอ้นี่เป็นพระเอกไงผมไม่ค่อยชอบพระเอกด้วยดิแต่ปล่อยมันไปก่อนครับ เดินไวอยู่เพื่อนพี่เดินไวอยู่ perk เอเลี่ยน คือแม่งแม่งจุกยากครับเก่งเลยแหละเออไม่รู้จะพูดอะไรนะก็ดูเอาครับว่าเก่งไม่เก่งอ่ะก็เนี่ยแขวนไปกี่ทีแล้วอะดูเอา เออ ทุกคนก็ดูเอาครับว่ามันเก่งไม่เก่ง มันแค่ต้องแค่คุมกล้องอย่างเงี้ยคือกล้องมันสมมติเราเราเราหันหน้าไปทางเนี้ยแล้วเรากลับ เราเวลาเรากดไปอีกทีมันก็จะหันหน้าทางเดิมทุกคนเก็ตไหมเราต้องขยันคุมกล้องเก่งๆอะครับโซนเครื่องเก่งๆคุมเก่งๆเงี้ย เล่นง่าย เออ ฉีก เล่นง่ายละอย่างงี้วาร์ป หลงไฟอ่าแล้วตีติดเอเลี่ยนอย่างนี้ครับแล้วเราก็วาร์ปต่อเลยอ่ะ หลอกไฟครับ เรียบร้อย แล้วก็วิ่งไว ไม่ทันครับจะกดขวดไม่ทันเห็นไหม โคตรเก่ง ไม่ถึงกับโคตรเก่งหรอกแต่ก็แบบคือมันมันค่อนข้างจะจุลำบาก อืม รับมือลำบากครับอ่าอันนี้ที่คนไทยนะเนี่ยไม่รู้เป็นก็จุติเยอะอยู่นะครับก็น่าจะเล่นเป็นอยู่แหละมั้งผมก็ไม่รู้แต่ว่าจุติก็หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบกันอะก็ น่าจะพอเป็นแต่มันแก้ทางลำบากครับทุกคนเข้าใจไหม คือถามมัน เขาน่าจะ cancel เขามี อี เอ็ม พี อยู่ครับ cancel ไปก็ไม่เป็นไรนะ เดินใส่เลยครับ เห็นปะ เราก็ warp ต่อได้ เนี่ยโดน stun แล้วมันไม่เป็นไรครับมันไม่ stun นะ เอ่อใช้กับ perk ไอ้นี่ไม่ได้นะครับน้องๆเผื่อใครอยากใช้กับ perk ไอ้เนี่ยใช้ไม่ได้นะ ทางบูมก่อนครับเผื่อเป็นลุกเอง คือถ้าเกิดใช้ใช้กับ perk ไอ้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ อ้าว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 จะลองของไอ้นี่จะลองของ ไม่สามารถใช้กับ perk เอ่อไอ้ที่ stun แล้วไอ้นี่นะ stun แล้วไอ้เนี่ยไม่ได้ มาถ่าเอ่อตันและติดโนวันอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ คนนี้ยังไม่ได้แขวนเลยปะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไอ้คนนั้นตายละให้มันเล่นไปก่อน ติดแล้วเพื่อน ติดแล้วก็จะยากหน่อย ครับ ปึ๊บ เราวิ่งไวทุกครั้งที่ว่าวิ่งไวเห็นปะทุกคนจี้ตูดจี้ตูดเหมือนมีแมงมุมอะครับทุกคน เรียบร้อย แขวนคนนี้น่าจะเครื่องล็อกสี่สิบวิครับเพราะว่า perk อ้อมกอดความกลัวนะ คือการที่เราไม่เจอไม่ได้หมายความว่าตัวมันไม่เก่งอยู่ข้างบนเห็นไหมทุกคน ขวามือผมอย่างเงี้ยคือการที่เราไม่เจอตัวเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าตัวมันไม่เก่งนะครับตัวมันแค่แบบมันมันไม่ใช่แบบว่าคนจะเล่นตัวนี้เพราะว่าเก่งอย่างเดียวคนเล่น Nurse ไบลินอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะนะครับตัวมันเก่งจริงแต่ว่ามันไม่ได้เล่นง่ายนะมันไม่ได้เล่นสนุกด้วยบางตัวแบบแล้วแต่ taste คนแหละแล้วแต่แบบว่าเออกูชอบตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเวสเกอร์อย่างเงี้ยคนเล่นเยอะครับเพราะเล่นสนุกเล่นง่าย feel ประมาณนั้น ใช่ แล้วพี่ได้ยินเสียงกลิ่นความกลัวของน้องมันแพร่กระจายออกมา ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยหวานเจี๊ยบอย่างนี้ โอ้โหแล้ววิ่งไวด้วยแล้ววิ่งไวด้วยละไม้ไปแล้วด้วยละไม้ไปแล้วด้วย ละไม้ไปแล้วด้วย
Gene integrity, seventy-eight percent.
คือพับก็ไม่ได้ครับพับแม่งก็ทืบไวไม่พับ ไม่พับแม่งก็ไม่ได้อีกเพราะว่าแม่ง มันเดินยัดเข้ามาเลยเพราะว่ามันไม่โดนสตันอะเข้าใจไหมตัวมันเป็นอย่างเงี้ยครับหลักการตัวมันเป็นอย่างนี้ เออ แต่ว่าคนก็ยังเล่นน้อยอยู่ดีครับใช่ อ่าเรียบร้อย เป็นไง เป็นไงครับ ระยะกงระยะไกลได้หมดอะถ้าเกิดเห็นตัวคือ warp ได้ครับคือถ้าเกิดเขาติดไอ้กลมๆที่หลังแล้วอย่างเงี้ยเรา warp ได้เราจะแบบกดอย่างเงี้ยยิงยิงใส่เขาได้เลยแต่ถ้าเกิดเขายังไม่ติดอะเราจะต้องยิงปุ๊บเพื่อที่จะไปควบคุมแล้วก็ไอ้นี่ใส่เขาก่อนต้องคุมเร็วๆครับแบบเล่นเร็วๆแบบคิดอย่าคิดเยอะอะตัวนี้ไอ้มันไม่ได้คิดเยอะจะอย่าคิดนานไม่ได้ต้องแบบเล่นเร็วอะปุ๊บเขาวนรอบนี้ยิง แบบสมมติเขาวนปุ๊บใช่ไหมวนรอบนี้ฮะเรายิงปั๊บปุ๊บคุมยิงปั๊บปุ๊บแล้วก็ warp ใส่อะไรอย่างเงี้ยเออมันอีกคนนึงน่าจะหาไม่เจอนะไม่เป็นไรนะครับช่างมัน อันนี้ทุกคนผมว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าตัวมันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่น น่าจะพอมันเล่นยากแหละผมว่า อืมผมว่ามันเล่นอาจจะยากทั้งยากแล้วก็ยุ่งยากด้วยครับใช่ อ่า ไอ้เชี่ย ไม่ได้วะ อ้าว อ่าอย่างนี้ไม่ค่อยดีแล้วเพื่อน เราวาร์ปอัดแล้วแมงมุมสองและแมงมุมสองและแมงมุมสองและแมงมุมสองแล้วตาอยาก มอบเลยครับผม เป็นไง จุกยากกับไม้แม่งไม่ช่วยต้องเล่นหน้าต่างอย่างเดียว เล่นหน้าต่างอย่างเดียวใช้ แอล ที อย่างเงี้ยต้องเล่น แอล ที แล้วก็มา save มา save save ไม้อะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบต้องจังหวะที่พับไม้ต้องเป็นจังหวะที่แบบโอ overclock หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ประมาณนั้นครับเนี่ยเห็นปะเราสามารถสลับกล้องอย่างนี้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องแบบกลับมาที่ตัวก่อนนะครับสลับกล้องอย่างนี้ได้เลย เออ อ่ะ ประมาณนี้เป็นไงครับเก่งไหม เก่งชิบหายใช่ป่ะทุกคนโคตรเก่ง มั้งไม่รู้ไอ้นี่จุติเยอะนะมันก็น่าจะเล่นกันเป็นหรือเปล่าวะหรือว่าเขาเล่นไม่ค่อยเป็นไม่ได้ไอ้พี่คนไทยเนี่ยพวกนี้คนไทยนะครับเออเดี๋ยวไปหาเขาเล่นไม่เป็นไม่ได้ครับตอนนี้เวลาตีสี่อะแล้วก็ตึงๆอยู่ว่าตีไทยอะแต่คือมันโหแม่งลำบากจริงครับมันต้องเล่นหน้าต่างครับตัวนี้ต้องเล่นหน้าต่างวิธีแก้ทางมันคือต้องหาเล่นหน้าต่างอะไรอย่างเดียวแบบนี้ถ้าเกิดโดนใส่กั้นหน้าต่างมาก็ ก็จบต้องมี perk ถ่วงสักสอง perk อะผมว่านะเออจะเป็นแขวนระเบิดทืบแรง deadlock หรือว่า rune อะไรพวกเนี้ยครับเล่นสายโททงโทเทมก็ได้นะตัวนี้แต่ว่าสายตัวนี้ตัวนี้เล่นเก่งเก่งเก่งจริงน่าจะเป็นเซตตีนอนนะครับโหดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากดูตัวไหนต่อยังไงต่อก็คอมเมนต์ไว้นะครับคอมเมนต์ไหนที่เป็น top comment ผมก็ จะหยิบตัวนั้นมาทำคลิปนะครับแบบเออหรืออาจจะไม่ต้องเป็นตัวละครก็ได้อาจจะเป็น add-on เซต perk อะไรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนที่แบบคนสน คนเห็นด้วยเยอะผมก็จะมาทำต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปตรวจการบ้านกับอาจจะมีไปนั่งดูคลิปแข่งอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับมา สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย see you again ครับ